มันยังอินโทรมาอยู่บ่
แต่บ่จื้อซอยนะ เจ้าเจ้าได้มักห้องเพลงนี่
ถ้าออกสามงานยังมันจืออินโทร
อายตื่นแต่เช้า เพื่อไปตาเพลงเสาตา
มันจะมันมันเป็นตำข่าวงานวัดนี่บ่
แสนท รมาน
พุ่นนั่งห้องอยู่ทางหลังพุ่น
อดทนปันสา
มันลืมเนาะ
อ่า
งานทอง คงน้องเพียง
เชอะเชอะทดลองคีย์บอร์ดพี่น้องเอาคีย์บอร์ดมาแปลง
จะไหล ใครน้อยบ่ว่า
อ่า
อาตา
ทดลองโดยอาจารย์โตนคำประเสริฐ
หาเงินส่ง
ห้องโดยอาจารย์ศิเลอเนาะ
มาบ้านไป
พุ่นชายพรซีชายน้ำเซ่เด้อพุ่นเด้อ
น้อง
ยกมือนะเอาเอาสิ
จะมาหาคนอยู่หลัง คำเว้าวันจอย ในวันที่น้องลา อายยังจำได้ทุกอย่าง ก่อนนางขึ้นรถแม่ไป
เออนักห้องเขาเนาะ
ขอน้องนางเรียนจบปริญญา ตาเวียกการนา นั่นก็มีอัน เปลี่ยนไป อายโทรไปหา
มืออ่อนที่สุดนะพี่น้อง มืออ่อนมือไวอืม
ก็บ่ฮับสาย
โดยอาจารย์โตนคำประเสริฐ
ยินข่าวว่ายอดคนใจ ยังเลยมีแฟนที่เฮียนำกัน เสียแห่อายตา
เฮ้ย
ขึ้นตองส่งน้องไปเหีย
มันคือเป็นอะไรวะ
หัวใจน้องเปลี่ยน
ฮะ บ่จะเข้ายูเซอร์แซมเนอะ
เขา
โอ้ย
ตา น้องทางหลอกสาย
เออแล้วแต่มันเจ็บ
บ่ยานบาปกันบ่น้องทาง ไอเอิญใจเจ้าให้ทางเขาน้องคำว่า
โอ้ ย
นะ
สาวปาริญญา โอ้ตอนรถมาไมันติดตาม
โอ้ย
กูอยากจื้อเลย เสียงกับโบเทิงแน่โว้ย
มันอยู่ใน user มันใช่ว่าบ่บอกมันอยู่ใน user
<laughs> อืม
ไอ้สิจับมาเป็นเขาใน user เว้ย
แล้วเจ้าก็ปลดล็อกแล้วก็บีบในตัวเลขก็ได้ เออ เออ
หาเพลงใหม่ปะนี่
โอ้โอ้หักจากมือถือมึงดูคันข่อยบ่ลืมนี่แหละ
อ่าเพลงใหม่เพลงใหม่ เอออกหักจากมือถือเอา ทดลองอีกพี่น้อง
เจออยู่บ่วะ
ว้า
ข้อยก็บ่เจอกันแล้วเขาไปเล่น
ไม่แต่นั่นนั่นนั่นแต่เดียวแต่เดียวแต่เดียวอะไรเนี่ย
แน่
อ่าเอามามามาดูเอา
เอามามามา
บอกกูเจอแล้ว
เอามาเอามา
บ่เป็นเลย
เอ้ยมาแล้วนะเว้ย
เลยเนาะ เล่นบ่ได้แล้วมือแหงบ่ได้แม่งบ่ได้จับกัน
อืม สี่คนนี่พี่น้องสามคนสี่คนนี่มือคีย์บอร์ดทั้งนั้น
เอามาลองรุ่นมือเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่
เนาะ
นี่
แค่ปากนี่
เออ
มันไปทำกันใครหรอ
บ่สิเราฟังเราก็จื้อ
บอกกันจื้อคือปากนี่ใคร
บ่เจอเด้อเพลงนี้ต้องบอกเด้อ
เอาแล้ว
อย่าเอาเพลงนั้นซะ
ฮะ
สอนผู้ชายคนนั้นเบิ่ง
เออมันตัวไหนนี่แม่
เออเอา
อยู่บ่จื้อคือเก่าเลย เบิ่งกัน
อ่าทดลองพี่น้องทดลอง อ่าจวดจัดฟันยาวจันตนคำประเสริฐบึ้ม
จากคีย์บอร์ดเจ็ดเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อมื้อนี้
เจ้า <coughs> คีย์บอร์ดยามาฮ่าเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจมีการมีงานติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อราคาเป็นกันเอง
อยู่ในห้องทดสอบสอบ เจ้าราคาเป็นกันเองพี่น้องเอ้ยประมูลกันไปเด้อ
อ่า
อันนี้กำลังสอบนักห้องอยู่
เออโอเค
นักห้องเขาเนาะ
เบิ่งหน้า
นักห้องผู้นี้คาโต้กินข้าวน้ำซ้ำคาบพ่อเลยเพิ่นว่า <laughs> อันนี้อาจารย์พรศรีสายน้ำเซมือพินเนาะ อ่าแล้วก็
จักคนชายเป็นยังปี
อ่าตีกลองก็ได้ดิกคีย์บอร์ดก็ได้พินก็ดี
เออ
ห้องเพลงก็ได้โคศกก็ได้
มีแต่แน่ดีๆ
เออ สนใจติดต่อเลยพี่น้อง
แต่ปอง
แน่
น้องบางอ่อนเป็นแทนอาย
นี่อาจารย์ต้นคำประเสริฐเขากำลังลินเนาะ
ย้อนหักเจ้า หลาย
มาเบิงมาเบิงมือของเพิ่นพี่น้อง
อายตั้งใจทุกอย่าง จะไปทางใด
แน่
อายตั้งใจ
โอ้ย
ไอ้
นะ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 
อ่า
ญะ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 ยำ
น้องนาง
ญะญะญะยำ
โอ้ยดีดี เจ้าดีไปน้ำผู้บ่าว
เชอะเชอะเชอะ
น้ำตาไหลยาว
บงเลงปงเลงปงเลง
เอามาน้องตัวนี้ เครียดอายอีหยัง สั่งอายอีหยังคนดี โอ้ ก็มาจากนี้ อายนี้โซตาบอด สะอ่อนเด้ สะอ่อนผู้ชายคนนั้น เขาคงสิสั่ง เขาคงสิสั่งงามงอน อายเคยดีใจ อยากไปอ่อนอ่อน สุดท้ายเขาเอาไปซ่อน สะอ อนเขาเด้อน้องลา ไปฮอดบ่ลาเลยบ่มาคืออ้ายได้สั่ง น้องลืมความหลัง สองเฮาหมดแล้วบ่นา
โอ้ยทางนั้นจนหาวงอน
หากน้องเสียใจ
ม่วนแห้งเนาะ
<laughs> มันมวนแห้งหาวนอนเลยทีนี้
ไป อายบ่ว่า
โอ้ยโอ้ยเทิงใช้เช้าก็รับแล้วได้เอา
อยากแขน
เออ
อืม
ขา
อ่าสบายดีเด้อสบายดีเด้อทุกคนเด้อมาเบิ่งกันหลาย
แน่
โอ้ยลืมเนื้อเพลงเลยขอโทษขอโทษมันบ่ได้เนาะมัน้มันลองมาคือได้สัก
อ่า โอ ขึ้นเอาพี่น้อง
มันบ่ถือกันมือคีย์บอร์ดนะ
เออ <laughs>
มันบ่ถือกัน มันต้องเอาผู้อื่น
เนาะ
เออ
พอมาตายกันถึงกันอยู่
อ่ะอันนั้นเอา
นะ
เอามือมือคีย์บอร์ดประจำวงเพิ่นเบิ่งดูเอา
บ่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 เคยจับอ่าเพลงนี้เพลงนี้
<laughs> มื้อนี้นะ
เพลง เลิกหักเลิกหลอกมา
โอ
กันตัว้นี้ก็สิลืมก็ถือว่ามันเป็นน้ำเมานี่จงคนน้ำตื้อกันอยู่แล้วหมอ
ที่เลย มึงหาที่พลาดต้องไปตั้ง
นี่มือคีย์บอร์ดเพิ่นเนาะเอออันนี้แม่นักห้องนี่โอ้ยจะมันเข้ากันดี
มื้อหน้าสิว่ามันไปตั้งวงจันทร์เลย
เออ
แม่
เออ เอาจดจัดฟัดยาวอีกผลงานเพลง
เลขออกตัวใดเนาะ
โอ้ย เลขกบเลขกบ
ใจนักเลงเหมือนกัน
<laughs> มือคีย์บอร์ดเฮาละมือน้ำเลขแล้ว
เออไปโลดน้องเนื้อทองบ่ต้องเกรงใจ เลิกโลดสามไว้ ไปหาผู้มีเงินทอง หากน้องด้วยใจ บ่มี
ว้า
หยังให้น้อง เลิกหาไอ้เนื้อทอง กับเขาผู้มีเง
โอ้ตลกตัดมันิก็มันก็ไปถึงกันกับเก่าเนาะ
น อายจนเงินใส่ บ่ได้ ทุ่มเทให้นะ ส่วนน้องแอวบาง นอนนางนั้นจึงมางเมือ เกิดมาชาตินี้โตอายมันจนเหลือ
โอ้ทำไมแห้งกีตาร์
ทุกยากขาดเขิน
เออ
อะไรมันจังเลยเรื่อง
บ่มีเงินน้องเลยแยกทาง
โอ้เป็นเลขคนเมียมันนะ
หัวใจอ้ายแค บแทนเคยน้ำตาไหล ส่วนน้องคนนี้ที่ไป ที่ลืมไปได้ น้องนา หลายคืนวันก่อน ไอ้หยอกกันเล งลายตา หัวใจ อายเลยตกค้างย้อนว่าฮักนางคนเดียวเท่านั้น หัวใจอายเจ็บ เจ็บน้องควงชายคนใหม่ เจ็บแค่ไหนใจ สิลืมให้ได้คงทาง ถึงมีแต่น้องเนื้อทองคนเดียวเท่านั้น เลิกหากเลิกวันวาน วันวานเลิกหักเลิกลอ
อ่าจบกันคลิปพอกันคลิปหน้าพี่น้องจบเพียงเท่านี้
โอ้